สวัสดีทุกคนนะครับ ขมักเขม้นมากเลยแผนกนี้ก็จะเป็นแผนก ผ่านะอุ้ยมันลูกมันแก่ๆทั้งนั้นเลยนะ
มันไม่ได้ไหว
เอามาจากไหนครับเนี่ย
ใครมีก็เอามาบริจาค
อ๋อบ้านไหนมีกี่ลูก
ก็เอามาเยอะ
โหน่ารักมากเลยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแผนกคือขูด ขูดมะพร้าวออกมา มีทั้งแบบเครื่องแล้วก็เป็นแบบนี้
แบบโบราณเนี่ย
แบบโบราณ
แบบโบราณน่ะเนี่ย
ก็คือนั่งใช้กระต่ายขูดเลย
เป็นเดินให้ได้มาเตโตอยู่กับรถเนาะ
นี่ใช้แรงงานสัตว์นะเนี่ย
ฮะ
<laughs> เอากระต่ายมาขูดมะพร้าวอีกแล้ว
ก็จะก็
บีบบีบคั้น แผนกนี้กดดันนะมีความบีบคั้น <laughs> คั้นจนแบบว่าได้น้ำมะพร้าวออกมานะครับเออแล้วไปไหนต่อฮะ อยู่กับแม่ประโยชน์นะครับตรงนี้คือเป็นเป็นหน่วยงานในการเคี่ยวเหรออันนี้ทำไมหม้อเราใหญ่กว่าใครเลยล่ะ
เคี่ยวให้มันเป็นนะ อันนี้เอาหม้อใหญ่นี้ต้มให้มันแห้งแล้วก็เอาไปใส่หม้อเล็กแล้วเป็นน้ำมันมันจะขึ้น
อ๋อแล้วก็จะได้เป็นน้ำมันออกมาเหรอครับ
ค่ะน้ำมันออกมาแล้วมันจะสวยถ้าหม้อใหญ่นี่มันจะมี มีขี้ของมันเนี่ยนะ
โอ้กว่าจะได้น้ำมันมะพร้าวมานี่ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งวันทั้งวันเมื่อวานทั้งวันได้สองขวด
ทำไมต้องใช้น้ำมันมะพร้าวด้วยล่ะ
ก็มันก็มันสวยควันไม่มีควันด้วยค่ะ
ไม่มีควัน
ไม่หอมด้วย
หอมนี่หอมแน่นอนแล้วนี่คุณนั่งอยู่ตรงนี้คือหอมมากเลยนะครับแต่มันใช้เวลานะแม่นะ
อ่า ค่ะใช้เวลาใช้เวลาก็ยอมทำเพราะว่าประเพณีแบบนี้
เออ
ทำมานานแล้ว
เออเหรอแล้วทำไมเราไม่ไปซื้อตลาดล่ะ
ค่ะ มันไม่มีการรวมกลุ่มกันแบบนี้ค่ะ
อ่าครับ
ชาวบ้านร่วมใจกันนะบ้าน
ตรงนี้นะครับคือเป็นแผนกที่ใกล้จะได้น้ำมันมะพร้าวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไงมันเป็นเริ่มเป็นน้ำมัน
ไม่ไม่ให้มันไม่ให้มันเป็นแบบเหลือ
เนี่ย มันเริ่มเป็นน้ำมันใสๆออกมาแล้วนี่
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงนี่กว่าจะได้อะ
มันจะใสแล้วนี่กว่าจะได้
คือบ่มีน้ำมัน
คือคนที่เลือกได้มาอยู่ตำแหน่งนี้สุดท้ายเนี่ยเพราะอะไรครับ
ใจเย็น
<laughs>
ใจต้องเย็นไง
ใจเย็นใช่ไหมแม่ตักอีกทีได้ไหมผู้ขอดูแบบใสๆได้ไหมนี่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 โอ้นี่ใสๆนี่นี่เทแล้ว นี่ คือเคี่ยวจนมันขึ้นเป็นแบบแตกมันแบบแห้งๆมาเลยนะครับแล้วก็เอามากรองแล้วข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวใสๆแบบนี้เลย
เจียวไก่ก็อร่อยนะคะทำกับข้าวได้เลย
ที่เหลือๆนี้เขาเรียกอะไรครับ
ที่มะพร้าว
ขี้มะพร้าว ขี้มะพร้าวก็ใช้เหรอ
ได้
เอาไปทำอะไรนะฮะ
กินได้เลยค่ะเป็นของหวาน
จริงเหรอ มีให้ลองชิมไหมครับ คือเอาจริงนะผู้เห็นแล้วว่ามันมีอะไรในถุงอ่ะนี่นะครับทุกคนขอชิมเลยได้ไหม
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวก่อนมันแห้งหน่อย
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
หอมมากเลย
หอมมาก หอมมากๆเลย เอาเอาจริงนะอร่อยมากนะหวานมันจากมะพร้าวแล้วมีเค็มจากเกลือตัดนิดนึงอร่อยมากเลยถุงนี้ขายไหม
ขาย
ดูทำใจนานอะแต่มัน
แบ่ง แบ่ง เอาไว้ให้แบ่งให้ลูกบ้าน
อะไรครับเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
อันนี้อะไรครับ
ข้าวเม่าไง
ข้าวเม่าเหรอ
ใช่ข้าวใหม่
อุ้ยแล้วเขาทำงานกันอยู่แล้วพุ่งมายืนกินอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเหรอ
มันจะดีเหรอครับเนี่ย
โอ้มานั่งไหมโอ้มานั่งไหม
อ๋อกินได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยนะฮะงานยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยให้กินซะแล้ว
ให้ชิมไง
ให้ชิมใช่ไหม
ก็อยากให้ลูกชิมดู
แม่กินไหม
ไม่จะให้ลูกๆกิน
ถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินอย่าเสียเวลาครับไปเที่ยวต่อเลย <laughs>